เอาไปที่ห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่งเมื่อวานหวยออกอะไรห้าสามศูนย์ใช่ไหมอ้าวเงียบเงียบห้าสามศูนย์
ใช่ ตามใช่ เลขท้าย
อ่าเนี่ยแต่ห้องนี้เนี่ยห้าหนึ่งศูนย์นะครับ คือเหตุเกิดที่ชั้นห้า
อืม
ของโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งทางเจ้าของคลิปเขาบอกว่าเนี่ยทางโรงแรมขอเอาไว้ว่าอย่าเปิดเผยชื่อโรงแรม
ค่ะ อืม
อืม
ซึ่งโรงแรมก็ได้มีการคืนเงินให้แล้วนะครับค่าห้องเนี่ยทางเจ้าของคลิปบอกว่าผมก็ไม่ขอเปิดเผยแล้วกัน
อืม
ครับ
แต่เอาเป็นว่าเรื่องราวเป็นอย่างนี้ คือเขาไปเปิดโรงแรมนอน แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนว่ามีอะไรเนี่ยเดินอยู่ในห้องนะครับ แล้วก็รู้สึกแปลกๆตั้งแต่เข้ามาในห้องแล้ว มันมีหลายอย่างที่แปลกคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะแต่ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนคลิปที่เจ้าของโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าไปเปิดโรงแรมนอนชั้นห้านะฮะเดี๋ยวดูคลิปนี้หน่อย
ต้องตื่นมาเปิดไฟรอบดึก เพราะเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง เดินอยู่ในห้อง ไม่ได้ใส่ร้ายโรงแรมนะ เพิ่งมาเปิดไฟเห็น ตั้งเพื่ออะไร แล้วห้องอื่นเต็มด้วยนะ
คุณผู้ชมครับโรงแรมแห่งนี้อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับคือผู้ที่โพสต์เรื่องราวเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมันมีเรื่องแปลกๆเหมือนมีคนเดินอยู่ในห้อง และพบรอยเท้าปริศนา รวมไปถึงเจอเหรียญบาทวางอยู่บนหัวเตียงเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเหรียญบาทนะครับวางอยู่คือมีเตียงอยู่สองเตียงแล้วเหรียญบาทเนี่ยวางอยู่หัวเตียงเนี่ยทั้งสองเตียงเลยนะครับและมีข้อความคำว่าตายอยู่ด้วยรวมไปถึงที่ระเบียงห้องนี่เจอศาลพระภูมิตั้งอยู่เอออันนี้ผมไม่เคยเจอเลยนะ
อืม
ระเบียงห้อง
อืม
พี่แป๊ะ
ครับ
เคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นครับ
ปกติเราก็เห็น
อยู่ที่ อยู่ที่ชั้นล่างเนาะอา
หน้าทางเข้า
ทางเข้าชั้นล่าง
อันนี้อยู่ตรงระเบียงห้อง
อืม
โอ้
ศาลพระภูมิ
ครับ
ใครตั้งอะ
นะครับ ก็ทางโรงแรมเอาศาลพระภูมิมาตั้ง
ทางโรงแรมตั้งเอง
อืม
แต่ก็แน่ล่ะ
ใช่
คนอื่นไม่ควร คงไม่เอามาตั้งอะเนาะ
เออเขาก็เลยโอ้โหยิ่งหลอนเข้าไปใหญ่ว่าเฮ้ยหรือห้องนี้เคยเกิดเหตุอะไรหรือเปล่า
เราตั้งทำไม
อืมอืม
เออนะครับ
ตั้งเพราะเคยเกิดเหตุเหรอ?
เขาก็บอกว่าเนี่ยเอ่อเหนื่อยมาทั้งวันด้วยความเหนื่อยเปิดโรงแรมนอนคิดว่าค่าห้องคืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทก็คงจะโอเคได้ห้องหมายเลขห้าหนึ่งศูนย์ชั้นห้านอนหลับไปตอนสามทุ่มกว่ามารู้สึกตัวตีหนึ่งเศษเหมือนมีอะไรเดินไปมาอยู่ปลายเท้า
อืม
ห้องน้ำก็มีเสียงน้ำไหลแล้วก็หยุดหายไปเมื่อเปิดไฟทุกดวงในห้องสำรวจดูมันมีเรื่องแปลกนี่ๆข้อความเขียนคำว่าตายด้วยนะ
ใช่
ตรงฝาผนัง
อา
นะครับ แล้วก็มีเหรียญบาทวางอยู่ตรงหัวเตียง ไอ้เหรียญบาทวางหัวเตียงเนี่ยมีบางคนเขาบอกว่าเนี่ยเหมือนกับเป็นการซื้อที่นะ
อืม
ซื้อที่กับใครฮะเจ้าที่เจ้าทางเหรอหรือยังไง
อืม อืม
อ่ะล่าสุดโอ้โหคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแชร์กันเยอะเลยคุณผู้ชมฮะ
เป็นยังไงบ้างอ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เออบางคนก็สงสัยว่าที่ไหนโรงแรมอยู่ตรงไหนจะได้ไม่ไม่ไปนอนแต่ว่าเขาขอละเขาบอกว่าไม่บอกเอ่อคุณธนวินอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยครับ
กับกับที่ที่ผมจะไป
หรือยังไง
ตอนแรกมันอยู่ข้างนอกมันเป็นมันเป็นระเบียงมันเป็นระเบียงคือมันได้ยินเสียงเหมือนเขา
ตะกุย
ใช่แต่คุยกระจกไปเปิดผ้าม่านดูคือสงสัยว่าเสียงนั้นแหละว่าเป็นเสียงอะไรไปเปิดผ้าม่านดูยังไม่เห็นนะตอนแรก
อืม
ยังไม่เห็นพอพอเปิดรูดไปปุ๊บแบบถอยหลังคือนั่งนั่งอีกเตียงหนึ่งที่ยังไม่ได้นอนอ่ะ
คือมั่นใจเลยว่า
คือ
ใช่
ชัดเจนตอนแรกก็คือว่ามัน
เนี่ยนะครับคือคืนนั้นเนี่ยนอนไม่หลับแล้วครับขอทางโรงแรมเนี่ยเปลี่ยนห้องซึ่งทางโรงแรมเขาก็เปลี่ยนห้องให้นะครับ
อืม
สุดท้ายก็เลยย้ายจากชั้นห้าลงมานอนชั้นสองแต่ก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดี
ครับ
เรียกว่านอนแบบสว่างคาตา
ยังหลอนๆอยู่
คือยังคาใจอยู่
ครับ
เอ้ยอะไรเนี่ยเราเจออะไรมา
อืม
นี่นะฮะสุดท้ายเนี่ยทางโรงแรมบอกว่าเอางี้ละกันคืนเงินให้คุณลูกค้าเพราะคุณลูกค้าเนี่ยพักผ่อนไม่เต็มที่
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
พักผ่อนไม่เต็มที่ไม่ได้นอนก็เลยนอนฟรีแต่ขออย่างเดียวเอออย่าไปเปิดเผยนะเออนี่นะครับ
ครับ อย่าเปิดเผยชื่อเอออย่าเปิดเผยชื่อ ครับ
แล้วก็บอกนะครับบอกว่าเนี่ยเออเห็นบอกว่าพนักงานที่ปล่อยห้องนี้ให้เป็นพนักงานใหม่ซึ่งปกติห้องนี้ทางโรงแรมบอกว่าจะไม่เปิดให้บริการกับลูกค้า
อืม
นะฮะนี่นะครับ
อ้าว
ครับ
ไม่เปิดให้บริการค่ะกับลูกค้า
เออ ใช่
อ้าวแล้วอันนั้นเข้ามาได้ไงอะ
อืม
คือลูกค้าก็บอกว่าเนี่ยเข้าไปห้องมันก็สะอาดนะฝุ่นก็ไม่มีนะครับนี่นะ
ครับ
ไม่ใช่แล้วไม่เปิดให้บริการแล้วทำไมถึงได้พักห้องนี้อะ
คือพนักงานที่ปล่อยห้องเนี่ยเป็นพนักงานใหม่
อ๋อ
อ๋อ
เออเป็นพนักงานใหม่ไง
อ๋อ อ๋ออ๋อเขาไม่รู้
คือเหมือนว่าไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
เออจังหวะพอดีจังหวะพอดี
ไม่รู้เรื่อง แล้วแบบปล่อยห้องนี้ทั้งๆที่ทางโรงแรมเขาบอกว่าในห้องนี้เนี่ย
เออ เขาไม่เปิด
เขาไม่เปิดนะ
แล้วเขาเล่าไหมว่าทำไมเขาถึงไม่เปิด
เออ
เขาไม่ได้เล่า
เออ
ว่าทำไมเขาถึงต้องปิดห้องนี้เอาไว้
เออเออ
ครับ
พี่พี่หยกพี่หยงไหนๆก็พูดเรื่องนี้นะ
เหรอ
เมื่อวันเสาร์อะผมไปงานไม้ม่วนซื่นนะ
อ่า อ่า
ก็ไปพักโรงแรม
ที่สุรินทร์
ที่สุรินทร์นะ
อ๋อ
โดนเต็มๆเลยนะ
เจอไหม เหรอ
ใช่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 ห้องเดียว
เออ
ชั้นสี่
เออ
เปิดเข้าไปปั๊บ
ครับ
ไปเจอจดหมายน้อยวางอยู่ดิฉันนางสาวแอนดิฉันได้ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมของห้องนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
เชิญท่านพักผ่อนให้ตามสบาย
อืม
นะครับ นอนเสร็จนะนอนห้าทุ่มตื่นมาหกโมงเช้ามาเปิดดูข่าว
ครับ
นะครับวันหวยออกด้วย
เออ
เออนะครับหวยออกห้าสามศูนย์
ครับ
ห้องที่ผมพักสี่หนึ่งเจ็ดฮะโดนเต็มๆฮะ
โดนหวยกิน
โอ้โฮ ไม่ได้โดนผีหลอก
ไม่ฮะ
เออ
โดนเต็มๆฮะ
โอ้
ครับ
โดนหวยกิน
ครับ
เอาสองนาทีหยกคืนมาเลย
แหม
ไม่ให้พี่แป๊ะอ่านข่าวนี้แล้วต้องเป็นหยกแล้ว
<laughs>
เอาสองนาทีคืนมาเลย
เออ ไอ้เราก็ตั้งใจฟัง
เออ
นึกว่าจะโดนผีหลอก
<laughs>
นะ